สวัสดียามเช้านะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ตื่นขึ้นมารับความสดใสในยามเช้าเหมือนทุกๆเช้านะคะ เช้าวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสดใสมากกว่าเมื่อวานอีกนะคะ อากาศวันนี้ก็ดีดีค่ะ มีเสียงนกตามปกตินะคะ มีกระรอกวิ่งขวักไขว่ให้เห็นนะคะ ก็ภาพด้านหลังก็เป็นดอกไม้เท่าที่มีเท่าที่ปลูกนะคะ ชื่นชมกันไปพร้อมๆกัน ข่าวในวันนี้ข่าวที่ดีๆ ใครได้รับบ้างหรือยังคะ เจ้าของคลิปก็ได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนข่าวที่เป็นไปตามรายวัน ตามรายวันก็คือข่าวทีวี ข่าว YouTube ต่างๆนะคะ ข่าวอาชญากรรม ข่าวอาชญากร ข่าวปราบปรามยาเสพติดนะคะ การปราบปรามอาชญากร การปราบปรามอาชญากรรม และปราบปรามยาเสพติดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ปราบปรามไปเรื่อยๆนะคะ ปราบปรามยาเสพติดทุกชนิด ปราบปรามการค้ามนุษย์ทุกประเภทนะคะ เป็นสิ่งที่ช่วยชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริงนะคะ ประเทศชาติเรามีความสำคัญต่อคนไทย มีความสำคัญต่อคนเราทุกๆท่านนะคะ และเป็นที่รักชาติรักแผ่นดินอันมากมายนะคะ อันมากมายทีเดียวนะคะ ขอให้ทุกๆท่านช่วยกันดูแลประเทศชาตินะคะ บ้านเมืองนะคะ ให้มันสะอาดหมดจด แม้นว่าจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก แต่เราคนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยเป็นหูเป็นตานะคะ การค้ามนุษย์เป็นการค้ามนุษย์ที่สุดแสนทรมานและโหดเหี้ยมนะคะ ปราศจากศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรม เป็นการค้ามนุษย์ที่น่าหดหู่มากที่สุด พอๆกับยาเสพติดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลลูกหลานนะคะ หรือดูแลตัวเองนะคะ อย่าให้ต้องเรียกว่าเสียรู้หรือว่าผิดพลาดนะคะ แล้วก็ถูกหลอกไปค้ามนุษย์นะคะ ซึ่งโหดเหี้ยมมากนะคะ ดอกไม้ไหวในฉากนะคะ เป็นภาพที่งดงาม ซึ่งลมพัดไปมาดอกไม้ก็ไหวนะคะ ดีกว่าทำคลิปอยู่ในบ้านนะคะ จึงเป็นแรงจูงใจมานั่งทำคลิปข้างบ้านนะคะ เจ้าของคลิปก็ได้ดูดอกไม้ไหวเมื่อยามต้องลมนะคะ อยากให้ทุกท่านสดชื่นนะคะ อยากให้ทุกท่านที่มารับชมคลิปมีแต่ความสุข มีแต่ความยิ้มแย้ม มีเสียงหัวเราะตาม อาการของคนปกตินะคะ เสียงหัวเราะของมนุษย์เรานั้นก็มีหลายแบบนะคะ หัวเราะอย่างวิกลจริตก็ต้องเข้าทำการรักษานะคะ ชีวิตคนเราก็เหมือนละครนะคะ มีสุขมีทุกข์นะคะ เกิดมาแล้วอย่ามั่นใจว่าเป็นคนรวยแล้วจะมีความสุขตลอดไป ยิ่งรวยมากเท่าไหร่ บางครั้งบางครอบครัวก็สับสนตัวเองมากเท่านั้น เพราะว่ารวยจนไม่รู้จะใช้ยังไงหมด <laughs> อันนี้หัวเราะปกตินะคะที่เห็น คือบางครอบครัวเนี่ยเขาเกิดมาเขาไม่รู้จักคำว่าจนนะคะ ลูกหลานใช้เงินเป็นฟ่อนๆนะคะหรูหราเฉียดดาวเฉียดเดือนเฉียดพระอาทิตย์เขาก็ไม่มีคำว่าสึกหรอในการใช้เงินให้หมดไป ก็เป็นบุญเป็นวาสนาของเขาแล้วล่ะค่ะที่เขาเกิดมาอธิษฐานว่าอย่าได้พบความจน ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่น่ายินดีด้วย ส่วนคนที่เป็นคนเร่ร่อน คำว่าคนเร่ร่อนนะคะ มีทุกประเทศ เราเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ ประเทศที่เจริญแล้วไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปหรือว่าฝั่งเอเชียไหนๆ คนเร่ร่อนก็แปลว่าคนไม่มีบ้านอยู่ ก็มีกันทั่วทุกประเทศนะคะ อย่างกลุ่มที่ขอทานเป็นอาชีพเลยก็มีหลายๆนะคะ คิดว่ามีหลายๆประเทศนะคะ เท่าที่ไปแล้วได้เห็นจากการท่องเที่ยวหรือได้เห็นจากสารคดีที่เขานำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รู้ได้เห็นนะคะ ชีวิตอันรันทดของผู้ที่ไม่มีบ้านอยู่นะคะ ต้องเร่ร่อนไปตลอดชีวิตนะคะ เขาเหล่านี้นั้นเป็นสิ่งที่บางคนก็เข้าใจพวกเขาได้อย่างง่ายดาย บางคนก็ไม่เข้าใจพวกเขาอย่างมากมายนะคะ ในกลุ่มของคนเร่ร่อน บางคนก็สมัครใจนะคะที่จะมีชีวิตอย่างนั้นนะคะ สมัครใจที่จะมีชีวิตอย่างนั้น ไม่กลับบ้าน ไม่กลับหาพี่น้อง เพราะว่าเข้าพี่น้องไม่ได้ เข้าญาติไม่ได้ สร้างครอบครัวก็ไม่ได้ จึงฝากชีวิตเอาไว้กับเหล้าไม่กับเหล้าบ้างอะไรบ้าง กับของมึนเมาบ้าง เท่าแต่ที่จะพอหาดื่มได้นะคะ ปัญหาคนเร่ร่อน แก้ปัญหายากไหมก็เชื่อว่า มันก็ อยู่ที่ความสมัครใจของคนเร่ร่อนอีกส่วนหนึ่งนะคะ บางทีรัฐบาลเขาก็จัดหาแหล่งเป็น ที่หลักแหล่งให้พวกเขาอยู่ แต่พวกเขาก็ ไม่สามารถที่จะ อยู่ในที่ที่เขาจัดหาให้ คนเหล่านี้เฉพาะบางคนนะคะ คนเร่ร่อนเฉพาะบางคน ต้องการความอิสระมากเกินไป เมื่อต้องการความอิสระมากเกินไป เขาก็ไม่ต้องการอะไรอีกนอกจากคำเดียวว่า ได้มีกินนอนตรงไหนก็ได้ มีน้ำอาบก็อาบ ไม่มีน้ำอาบก็ไม่เป็นไร สระผมก็ได้ ไม่มีแชมพูสระผมก็ได้ น้ำในคูคลอง ก็ได้อาบได้นะคะ